จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเริ่มแล้วเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด ชวนปล่อยใจปล่อยจอยในดินดอยมหัศจรรย์ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ที่บริเวณลานห่มหนาวสวนแม่ฟ้าหลวงโครงการพัฒนาดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานพิธีเปิดเทศกาลสีสันดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด โดยมีนายประเสริฐตรงเจริญเกียรติประธานสายปฏิบัติงานธุรกิจเพื่อสังคม มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ นายประวินชำนิประสาทที่ปรึกษาคณะกรรมการการพัฒนาชุมชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน หัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรม
ทั้งนี้งานสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สิบเอ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดให้บริการทุกวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา ณ โครงการพัฒนาดอยตุง ค่าบัตรเข้าชมผู้ใหญ่ เก้าสิบ บาท ส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักเรียนนักศึกษา ผู้สูงอายุคนพิการและนักบวช เด็กสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เข้าชมฟรี ภายในงานพบกับการเปิดตัวธีมใหม่สุดพิเศษ Winter Wonder ดอย ปล่อยใจ ปล่อยจอยในดินดอยมหัศจรรย์ ดอยตุง and New Year ประติมากรรมสัตว์ป่า สวนดอกไม้ระบายดอย ทุ่งดอกไม้หลากสี ถนนคนเดินดอยตุง งานหัตถกรรมชนเผ่า สินค้าแฮนด์เมด การแสดงและดนตรีพื้นเมือง และกิจกรรมสร้างสรรค์เวิร์กช็อปและเกมสนุกๆ อีกมากมายในงานค่ะ
ค่ะ สวยงามมากๆเลย โดยเฉพาะดอกไม้
อืม